เม V6 อินจัดเพลงโจทย์ใส่อารมณ์ไม่ยั้ง ป๊อตโมเดิร์นด็อกสไตล์ไอคอนสัปดาห์ที่ 3 บุกบ้าน AF12 ชาวโซเชียลร่วมลุ้นคะแนนโหวตใครจะตกเหวเป็นคนแรก ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ True Moments Daily Highlights รายการที่จะพาคุณไปสัมผัสโมเมนต์ดีๆ ที่ถูกคัดสรรของ 12 นักล่าฝันตลอด 24 ชั่วโมง ในปฏิบัติการล่าฝัน True Academy Fantasia ซีซั่นที่ 12 นี้ครับ ก็ได้เห็นความมุ่งมั่นตั้งใจกับการเรียนการซ้อมโจทย์เพลงในสัปดาห์ที่ 3 ของ 8 นักล่าฝันกันไปแล้วนะครับ วันนี้ครับเราจะมาดูกันว่าอีก 4 ชีวิตที่เหลือจะเป็นยังไงกันบ้าง เริ่มกันด้วยสาวน้อยสุดขยันแพรว V1 ครับ ที่ในสัปดาห์นี้เธอต้องมาสื่ออารมณ์เศร้า ส่งอารมณ์ซึ้งผ่านเพลงวอน
ยามเธอจากไปครานั้น รู้ไหม ว่าเป็นเช่นไร วอนเธอ กลับมารักใหม่
ได้แล้วความหมายก็ออกแล้ว
ได้ รู้สึกทุกคนรู้สึกหมดเลยใช่ป่ะรู้สึกและยิ่งหลังๆอารมณ์ความรู้สึกมันยิ่งออกมาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพื่ออยากให้เขาคนนี้ รู้สึกกับเรา มันก็จะมีอ้อนวอนบ้างเศร้าบ้างแล้วก็มีภาพดีๆของเมื่อก่อนบ้างเอาให้ภาพมันหลากหลายแพรวเนาะได้แล้วล่ะ
ใช่
กับน้องแพรววันนี้ก็ชัดขึ้นค่ะถ่ายทอดได้ดีขึ้นแต่ว่าอาจจะมีลังเลนิดนึงว่าตกลงมันต้องเศร้ามากแค่ไหนในเรื่องของอารมณ์
ยามเธอจากไปครานั้น รู้ไหมว่าเป็นเช่นไร วอนเธอกลับมารักใหม่ เพราะเพิ่งเข้าใจว่าตอนนี้รักได้แค่เธอ
มันไม่มีแบบอะไรที่พีคแล้วทำให้รู้สึก body หรือว่า motion ในการของในเรื่องของ anatomy หนูมันอย่างนี้ตลอด อย่างเงี้ยหนูจะยืนอย่างเงี้ยแล้วก็แบบอย่างเงี้ยแล้วตาหนูจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็จะเค้นเสียง อันเนี้ย เป็นจุดที่ต้องปรับบุคลิกให้มันดูน่ามองมากขึ้น
ครา
ยามเธอจากไป
นั้น ครา
ครา นั้นครูให้เปิดปากนะไม่ต้องนั้น ไม่เปิดปาก อันนี้
ยามเธอจากไปครานั้น รู้ไหมว่าเป็นเช่นไร
แพรวเนี่ยจะเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะเชื่อฟังครูนะคะให้ทำอะไรก็ทำตามปัญหาของน้องก็คือว่าตอนนี้ตัวสะกดมันไม่ค่อยชัดนะคะด้วยความที่เขาไม่ค่อยปิดคำอะค่ะอันที่สองก็คือเรื่องเสียงที่มันสวิตช์จากเสียงจริงไปหาเสียงหลบเสียงหลบกลับมาหาเสียงจริงถ้าเขาทำได้ดีๆเนี่ย โน้ตสูงของเขามันจะสวยแล้วมันก็จะหวานขึ้นนะคะ
ตามมาด้วยโฟกัส V2 กับโจทย์เพลงเธอคือใคร ที่เหล่าเทรนเนอร์ต่างก็สัมผัสได้ถึงเสน่ห์ที่เพิ่มขึ้นทุกสัปดาห์ของเขาครับ
เธอมีไหมสักคนมาเปลี่ยนชีวิตของฉันเธอคือใคร
หนูมีเสน่ห์ขึ้นทุก week มากขึ้นมากขึ้น ไม่ได้จะต้องมีมือไม้อะไรเยอะอะแต่ว่าเขาร้องเพราะแล้วมันถ่ายทอดความรู้สึกได้อะดูเท่ขึ้นแล้วดูมีคลาสเขาเชื่อว่าเพลงนั้นเป็นของเขาจริงมันก็เลยทำให้เวลาเขาโชว์ออกมาแสดงออกมามันมีเสน่ห์ออกมาดูแล้วคนนี้น่าจะเป็น entertainer ที่ดีในอนาคตแน่ๆ
จะมีไหม สักใจ แค่ได้เจอเธอ อยากรู้เธอคือใคร
ด้วยการแบ่งวรรคแบ่งอะไรลองพูดออกมาจากใจจริงๆบางอันรู้สึกบางอันหายอะไรอย่างนี้ลองให้มันค่อยๆขึ้นรักษาระดับไว้
ต้องพบเจอแต่ความเจ็บช้ำใจ จนไม่รู้ ว่ารักแท้หน้าตาเป็นเช่นไร จะมีไหม มาเปลี่ยนชีวิตของฉันเธอคือใคร ที่จะรักจริงไม่ทอดทิ้งกันอยากจะรู้
การร้องของโฟกัสไม่ค่อยน่าเป็นปัญหาเท่าไหร่นะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว พอสอนอะไรเขาเนี่ยเขาจะ get เร็วมากแต่ว่าตอนนี้อยากจะ ให้เขาเนี่ย มุ่งไปเรื่องของการ entertain เขาน่าจะทำอะไรได้หลากหลายขึ้น
หนุ่มผู้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างโจ๊กเกอร์ V3 กับโจทย์เพลงคนข้างล่าง ที่จะมาพัฒนาทักษะการร้องสื่ออารมณ์ของเขาให้มากยิ่งขึ้นครับ
แม้จะรักเธอเท่าไร ฉันยังต้องทำหัวใจฉันให้ห่างห่างเพราะเธอสูงเกินจะไฟ
dynamic ให้ชัด
แม้จะรักเธอเท่าไร ฉันยังต้องทำหัวใจฉันให้ห่างห่างทั้งที่ใจตัวเองอยากระบายให้เธอรู้ บ้าง
โจ๊กเกอร์ทำได้ดีนะครับ มี การแต่งเสริมเติมแต่งตรงนู้นตรงนี้ได้ค่อนข้างดี เสียงที่เคยตะโกนโหวกเวกโวยวายเนี่ยก็ลดลงมาบ้างแหละนะครับ แต่ว่ายังมีอาการที่ ลิ้นจุกปากอยู่บ้างในบางคำ
เพราะเธอสูงเกินจะไฟ ฉันยิ่งต้องทำหัวใจฉันให้เหินห่าง
ระวังระวังมันจะข้ามกึ่งกับเซ็งเบื่อเบื่อนะลองดูดีๆใจเย็น
ครับ แม้จะรักเธอเท่าไร ฉันยิ่งต้องทำหัวใจฉันให้เหินห่าง
ลองมีท่อนหนึ่งที่นิ่งเลยอะ นิ่งแบบที่ไม่ต้องมาอย่างเงี้ย ของโจ๊กเกอร์ก็คือเป็นเด็กที่รู้เยอะนะหมายถึงว่าฉลาด รู้ในเรื่อง movement ยังไงให้เหมาะแต่ว่า ความที่รู้เยอะไปมันก็เลยทำให้ไม่ทอนอะไรบางอย่าง เพื่อจะให้ตัวเองมีความต่างในเพลงอย่างเงี้ยค่ะ
ปิดท้ายด้วยเมย์ V6 กับโจทย์เพลงรักเท่าไหร่ก็ยังไม่พอ ที่งานนี้ครับ เธอต้องขุดเอาอารมณ์เศร้า มาใช้สื่อสารกับเพลงนี้ให้ได้
อยากจะเห็นคนดีของเธอ คนแบบไหนที่เธอรักจริง ที่เธอจะ ไม่ทอดทิ้ง
คำว่าโน้ตที่หนูต้องการร้องให้มันแรงอะบางครั้งการดึงไมค์มันกลายเป็นว่ามันหาย
ของ
ไม่ดังกลัวมันดัง
จริงๆไม่จริง ๆ แค่หนูต้องลองร้องแบบไม่ดึงไมค์ดูก่อนว่ามันเป็นยังไง
โทษตัวเอง โทษหัวใจ รักเท่าไร ก็คง ไม่พอ
หากว่าฉันรักเธอไม่พอ ดีไม่พอ จะไม่โทษใคร อันนี้ดูเมย์เป็นตัวอย่างได้เลยนะวีคนี้คือพูดออกมาสำหรับการสื่อความหมายนะ พูดออกมาได้แบบมีความหมายจริงๆแล้วอาทิตย์นี้ต้องบอกว่าเมย์ดีมากค่ะ สื่ออารมณ์ได้ดี คือเล่าเรื่องได้ดี เพราะว่าจินตนาการชัดมีความเชื่อถ่ายทอดออกมาได้ดีอย่างเงี้ยค่ะจะขึ้นมาพูดขึ้นมาร้องกี่ทีก็รู้สึกถึงภาพนั้นได้
อยากจะเห็นคนดีของเธอ คนแบบไหนที่เธอรักจริง
แต่ครูชอบ ครูว่าวางแผน blocking ดี อาการเขาอ่ะมันเข้ากับ feeling ไม่ได้รู้สึกขัดดูแล้วจะร้องไห้ ไม่รู้สึกขัดเลยที่เขาจะสื่อสารหรือแสดงออก โดยเฉพาะ blocking คือถ้าเป็นคนอื่นอ่ะมันก็จะ blocking แบนๆ แต่เมย์เขายืนอยู่ตรงจุดเดิม แต่เปลี่ยน direction ในการเล่น สร้าง blocking ของตัวเองให้ดูน่าสนใจ
ก็ได้เห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจเรียนและซ้อมของนักล่าฝันไปครบทั้ง 12 คนแล้วนะครับ ที่เหลือต้องมาลุ้นกันครับว่าวันซ้อมใหญ่ที่จะมาถึงโชว์ของแต่ละคนจะออกมาเป็นอย่างไร ป๊อตโมเดิร์นด็อกสไตล์ไอคอนสัปดาห์ที่ 3 บุกบ้าน AF12 ป๊อตโมเดิร์นด็อกสไตล์ไอคอนสัปดาห์ที่ 3 บุกบ้าน AF12 ชาวโซเชียลร่วมลุ้นคะแนนโหวตใครจะตกเหวเป็นคนแรก กลับเข้าสู่รายการ True Moments Daily Highlights กันอีกครั้งนะครับ ช่วงนี้มาดูกันครับว่าตลอดทั้งวันจะมีอะไรเกิดขึ้นในปฏิบัติการล่าฝันซีซั่น 12 นี้บ้าง รับรองครับว่ามีหลายอารมณ์หลากรสชาติแน่นอน คลาส Acting เปลี่ยนบ้าน AF เป็นสวนสัตว์
เมื่อวานเราเห็นคนเป็นสัตว์แล้วทำได้ดีมาก แต่วันนี้เราอยากให้ทำต่อ แต่เราจะออกมาเล่นทีละคน สัตว์ตัวเดิม แต่เพิ่มง่ายๆเลยค่ะ เพิ่มกิจกรรมให้มันใน1วันมันทำอะไรบ้าง เพิ่มเรื่องราวให้มัน
อย่างชัดๆแพรวเมื่อกี้เนาะแพรวเป็นไงครูปูตาดีมาก
แพรเป็นคนตาดีแล้วก็ เหมือนเชื่อแล้วก็อยู่กับตรงนั้นไม่ต้องไปสนใจคนรอบข้าง
ตาเจ้าโอก็ดีตาเจ้าโอคือตาดีเนี่ยหมายถึงอะไรหมายถึงว่าเราเชื่ออย่างสุดใจว่าเราเป็นกำลังเป็นตัวนั้นจริงๆเรามองหาเห็บจริงๆเราคันจริงๆริวดี
คือครูรู้ได้ว่าคิดดูแค่ยื่นมาแต่รู้สึกได้ว่ากำลังจะต่อสู้หรือแผ่แม่เบี้ยอะไรอย่างเงี้ย
เห็นภาพว่ามีอะไรบ้างใครอีก
แต่คนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะมีโบ๊ทกับโจ๊กเกอร์เนาะถ้าโบ๊ทไม่หลุดนะโห
โบ๊ท
มันน่าดูมากเลยแมลงวันนะเราอยากดูมาก
โจ๊กเกอร์ก็ดีเนาะ
โจ๊กเกอร์ดีมากร่างกายสวยมากโจ๊กเกอร์
ร่างกายสวยเวลาแบบทำเงี้ยคือมันมาเต็มที่ไงคน
สิ่งที่เราอยากให้ทำคือละลายตัวเองละลายพฤติกรรมตัวเองทั้งหมดการเป็นนักแสดงอย่างแรกคือไม่เป็นตัวเองนักแสดงหนึ่งเลยเลียนแบบแล้วสังเกตให้ได้ให้เหมือนที่สุดมันจะช่วยเราได้มากที่สุดเนี่ยแหละหนึ่งอย่าง
Acting Trainer เผยเคล็ดลับเด็ดเฉิดฉายบนเวที
พูดเรื่องให้น้องๆฟังเรื่อง stage perform ว่ามันสำคัญกับเรายังไง การใช้เวที การเวลาขึ้นเวทีอะไรสำคัญบ้าง
โอเค ง่ายๆเลยหลักของ stage perform เมื่อเราได้เพลงมาทำอะไรก่อนอันดับแรก อ่านก่อนไหม อ่านก่อน อ่านให้เข้าใจไม่รู้ว่าเธอจะอ่านกี่รอบ แล้วพอเข้าใจแล้วทำยังไงกับมันต่อ
หาเรื่องราวร้องให้ใคร
ถูกต้องสร้างเรื่องราวให้มัน ใช่ไหมเนี่ยง่ายๆเลยสร้างเรื่องราวหนึ่งเพื่อใครสองเพื่ออะไรจำได้ไหมใครจดไว้มั่ง สาม
ที่ไหน
ที่ไหน
อย่างไร
อย่างไรสำคัญมากเลยใช่ไหม แล้วมันก็จะได้อะไร อารมณ์ แล้วได้อะไรอีก blocking บนเวทีโฟกัสการมองของเรา ต่อไปหลักการเน้นคำง่ายๆเลย 1. คุณลักษณะ 2. อารมณ์ความรู้สึก 3. ใจความสำคัญ ทุกคนทำท่าโดยไม่มีความหมายตอนนี้ ที่เห็นชัดๆนะ เบน หญิงทำท่าเยอะไป แล้วไม่มีความหมาย แต่มันเนียนมากเลยนะ เธอทำเนียนมาก แต่มันไม่มีความหมายตอนนี้พลอยใส บางทีระวังเป็นแค่นี้ ไม่รู้ว่าคืออะไร แค่นี้เองง่ายๆ อันนี้คือเทคนิคเลยนะ อารมณ์เพลงแต่แค่ไปหาความหมายกับมันให้ได้
ครูเจด้าติวเข้มปลุกความเป็นร็อกให้เบนซ์ V4
ขาดขาดกันกันยังไงยังไงก็รักเธอ โอ้ หลุดหลุดพลาดให้ไงยังไงก็รักเธอไป รักเธอไป
ถามว่าจากเมื่อวานกับวันนี้ก็คือวันนี้ดีกว่าแหละ แต่ว่าร่างกายหนูกับดนตรีไม่สัมพันธ์กัน คือถามว่าหนูก็มีลูกเท่แล้วล่ะ แต่มันดูดุกดิกดุกดิกเยอะอะมันเหมือนพยายาม เหมือนหน้าอย่างเงี้ย กับเพลงที่มันเท่อะคือมันไม่ได้แบบมันไม่เซียวอะช่วง intro เมื่อกี้ ก่อนจะเข้าร้อง หนูไม่อินกับ beat เลย มันจะมีลูกบิ้วตืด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 เก็บนิดนึงก็ได้ ดอนออกมาแล้วตืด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 ปึ้มตบตัวกับตบตัวก็ได้ตบตัวตัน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 แล้วรอไม่ต้องมือแล้ว <laughs> เดินทำอย่างเงี้ยดูดิ เป็นลิงน้อยแล้วอ้าวไม่ต้องพยายามจะอย่างนี้
ป๊อตโมเดิร์นด็อกสไตล์ไอคอนสัปดาห์ที่ 3 บุกบ้าน AF12
สวัสดีครับ อ๋อรู้แต่ว่าใครก็ไม่รู้เลยรู้จักไหมครับผมใครอ๋อเหรอครับขอบคุณมากครับ คือตั้งโมเดิร์นด็อกตอนอยู่ปี 3 เพื่อนเก่าสมัยมัธยมเนี่ยเขาประกวดก่อนปีก่อนหน้า แล้วเราก็ไปดูแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยวงดนตรีที่มาประกวดจะเล่นเพลงแบบ ฟิวชั่นแจ๊สซึ่งเป็นการโชว์ทักษะแต่ตอนนั้นเรารู้สึกเฮ้ยดนตรีมันไม่ได้มีแค่นั้นอ่ะมันน่าจะมีเรื่องของอารมณ์ด้วยเราก็เลยคิดในใจว่าเดี๋ยวปีหน้าจะประกวดเนี่ยเราจะทำวงที่หนวกหูที่สุดก็เลยเป็นต้นกำเนิดของวง แต่ปรากฏว่าปีนั้นเนี่ยก็ชนะ ไอ้วงหนวกหูเนี่ย แล้วตอนนั้นก็คุณสุกี้กมลสุโกศลไม่รู้ใครรู้จักบ้าง ตอนนั้นเขาออกอัลบั้มแรปชุดแรกของประเทศไทย ชื่อวง TKO แล้วก็ไปอ่านใน magazine ไปสัมภาษณ์เขาว่ารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีไอเดียล้ำอ่ะ ผมก็เลยบอกเพื่อนว่าเนี่ย เดี๋ยวเราจะทำไปจะไปคุยกับคนเนี้ย ไปขอให้เขามา produce ให้ ก็เลยได้ ร่วมงานกับเขาในที่สุด มีใครมีประสบการณ์การเขียนเพลงบ้างไหมในชีวิต ยกมือ ขอฟังหน่อย
ขอแค่ได้รักเธอ อยู่อย่างนี้เสมอภาพเธอลอยอยู่ในหัวใจ
ต่อให้เรียงร้อยถ้อยคำเป็นบทเพลงสักล้านเพลงก็
อยากบอกเธอไว้ว่าจะรักต่อไป เธอยังคงมีความหมายในหัวใจ
วันนี้ก็พยายามมาฟังพวกเขานะฮะ แล้วก็ ให้เขาแชร์สิ่งที่เขา เป็น ความรู้สึกของเขาอะไรเงี้ย แล้วก็เอาเรื่องของเรา ที่สอดคล้องก็ มาแลกเปลี่ยนกัน ชีวิตมันคือ head และ heart head คือการ คำนวณผ่านการกรองมาแล้วใช่ไหมแต่ heart นี่คือใจล้วนๆแบบ ฟาดเลยอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นผมผมขอแนะนำให้ใช้ heart มากกว่า แต่ว่ามันต้องมีทั้งสองปีกมันนกอะนกมันต้องบินมันต้องใช้สองปีก ถ้าเกิดเราบินปีกเดียวมันไม่ balance ผมมองว่าสไตล์คือ comfortable มันเหมือนการแต่งกายอะ คุณแต่งกายสไตล์ไหน มันคือสไตล์ที่คุณรู้สึกสบายกับมันไง
ชีวิตที่ไม่อยากเย็นขนาดนั้น สองมือที่มีแรงขนาดไหน ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มี
ดาวอยู่ตรงนี้
ไปเลยไปเลย
แต่ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลาย
ต่อ
มีแสงนำไปจะไปกับคืนแสงสุดท้าย
ตอนนี้ฉันรู้สึกจิตใจมันนอนไหว อยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไง จากคำพูดวันนี้
เพราะฉันเพิ่งบอกรักไป
ฉันเพิ่งบอก รักไป
และเขา
ไปเลย
ก็รับฟังทุกอย่างทุกถ้อยคำ
ก็จริงๆแล้วทุกคนก็มี ทิศทางของเสียงของตัวเอง แต่เสน่ห์มันจะอยู่ที่ character ผมว่าน้องๆเขาเป็นเด็กฉลาดนะฮะ คือเขาเข้าใจว่าเข้าใจเหมือนกับเห็นตัวเองแหละว่าตัวเองยังขาดเหลืออะไรยังไง แล้วก็อยากทำอะไร มันก็เป็น คิดว่าเด็กรุ่นนี้มีพัฒนาการ เพราะว่าได้เห็นตัวอย่างมา มาหลายซีซั่นด้วย แล้วก็ เหมือนค่อนข้างพร้อมอ่ะครับ ทุกๆครั้งที่ขึ้นไปร้องเพลง enjoy yourself enjoy ให้กับทุกคน แล้วเมื่อถึงวันที่ออกไปใช้ชีวิตในวิถีศิลปิน ก็ขอให้ อ่อนน้อมให้เกียรติผมคิดว่าให้เกียรติผู้อื่น มีความเคารพในความคิดของคนอื่น ไม่ว่าคุณจะให้ในสิ่งไหน คุณก็จะได้รับสิ่งนั้น
เม V6 สวมบทบาทเทรนเนอร์จำเป็น ช่วยแม็กซ์ V12 ซ้อมเพลงโจทย์
ให้สุดมือ
ต้องลอง
ต้องลอง
ที่เป็นต้องต้องต้องลอง
ต้องลอง
ต้อง
ต้อง
ลอง
ลอง
ต้องลอง
ต้องลอง
ไอ้คำว่า bad กับ sad อะเน้นมาเลยนะ bad หรือ sad ท่าพี่อะ
โอเคครับ
ท่ามาได้
ถึงผมจะดู bad แต่ก็ไม่อยากจะ sad ผมก็แล้วคงไม่ mad เพราะผมไม่อยากจะ sad Come on my baby
อะไรไม่ mad นะ
ฮะ
อะไรไม่ mad
คบกัน
คบกันอะไรนะ
เราคงไม่ mad
เราคงไม่ mad เอ้ยไม่ get bad กับ sad อะดี
โอเค
mad อะเอาเหมือนกัน แล้วก็คงไม่ mad ใช่ปะเมื่อกี้ฟังไม่ออก
ชาวโซเชียลร่วมลุ้นคะแนนโหวตใครจะตกเหวเป็นคนแรก ชาวโซเชียลร่วมลุ้นคะแนนโหวตใครจะตกเหวเป็นคนแรก อย่างที่ทราบกันนะครับว่าสิทธิ์ในการ save นักล่าฝันที่ใช้ได้ 2 ครั้ง ได้ถูกใช้หมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นในวันเสาร์นี้ครับจะมี 1 คนที่ต้องลากกระเป๋าออกจากบ้านอย่างแน่นอนครับ เพราะเหตุนี้ครับทำให้บรรดาแฟนคลับนักล่าฝันใช้โลกโซเชียลในการกระตุ้นยอดโหวตไม่ว่าจะโดยการตั้งกระทู้เรียกคะแนนโหวตหรือตั้งกรุ๊ปเพื่อรวมตัวกันนัด big vote เป็นช่วงเวลาครับ ซึ่งดูจากคะแนนกลางสัปดาห์แล้วนะครับคะแนนอันดับ 1 ตกเป็นของโฟกัส V2 หนุ่มน้อยจากแดนอีสานส่วน 3 คนปากเหวได้แก่โจ๊กเกอร์ V3 จูน V8 และจ้าโอ V11 ครับ โดยชาวโซเชียลต่างก็ให้ความเห็นนะครับว่าจ้าโอ V11 มีเปอร์เซ็นต์ที่จะต้องลากกระเป๋าออกจากบ้านมากที่สุดจากเหตุการณ์ที่เคยเกือบต้องลากกระเป๋าออกจากบ้านแต่ก็รอดมาได้ด้วยกติกา save นักล่าฝันในสัปดาห์ที่ 1 และไม่ใช่ว่าแฟนคลับจะเป็นฝ่ายเครียดกับคะแนนโหวตเพียงฝ่ายเดียวนะครับ นักล่าฝันเองก็เครียดไม่แพ้กัน อย่างเช่นเหตุการณ์ที่จูน V8 ได้อ่านหนึ่งในข้อความช่วง Social Time ว่าเธอคะแนนไม่สู้ดีนัก ก็ทำให้เธอจิตตก กลัวว่าจะต้องเป็นคนลากกระเป๋าออกจากบ้านในสัปดาห์นี้
หนูไม่อยากกลับบ้านอ่ะ โหวตให้หนูด้วย
โอ้ยตายตายตาย
อย่างไรก็ตามครับ นี่ก็เป็นเพียงแค่คะแนนโหวตกลางสัปดาห์เท่านั้น คะแนนสามารถผกผันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา คนที่คะแนนอยู่อันดับต้นๆ ก็สามารถร่วงลงมาอันดับท้ายๆได้ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าชะล่าใจนะครับโหวตเท่านั้นที่จะทำให้นักล่าฝันที่คุณเชียร์ได้อยู่ทำตามความฝันของตัวเองในบ้าน AF12 ต่อไป ติดตามชีวิตของเหล่านักล่าฝันในรูปแบบเรียลิตี้ได้ทาง True Vision ช่องหมายเลข 9 และในระบบ HD ช่องหมายเลข 333 ตลอด 24 ชั่วโมง True AF12 Live Concert ถ่ายทอดสดทุกวันเสาร์เวลา 15 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ทางช่อง True for You หมายเลข 2 และช่อง Reality HD หมายเลข 333 และชมออนไลน์ได้ทุกที่ทุกเวลาไม่พลาดสักนาทีโดยแอปพลิเคชัน True Visions Anywhere ส่งคะแนนเชียร์นักล่าฝันที่คุณชื่นชอบผ่านทาง SMS ดูผ่าน True Visions พิมพ์ V เว้นวรรคตามด้วยหมายเลขนักล่าฝัน ส่งมาที่ 4827999 USSD Vote กดดอกจัน 4 ตามด้วยหมายเลขนักล่าฝัน 2 หลัก ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วโทรออก โหวตสะดวกจุใจครั้งละ 10 20 50 หรือ 100 โหวต กดดอกจัน 4 ตามด้วยหมายเลขนักล่าฝัน ดอกจันจำนวนโหวตตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ทุกช่องทางราคา 4 บาทต่อ 1 โหวตเฉพาะระบบ True Move H เท่านั้น ติดตามชม True Moments Daily Highlights ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 18:30 น.ถึง 19 นาฬิกาวันนี้ปฏิบัติการล่าฝันขอลาไปด้วยกิจกรรมฮาๆก่อนนอนของบรรดานักล่าฝัน สวัสดีครับ
คุณตานีตายหมี
หีบหนีวิ่ง
เหี่ยวไป อะไรแม่พูดอะไร
หีบหนีวิ่งหนีหีบ หีบหนีวิ่งหนีหีบ
หมอลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอน เร็วๆ
อะไรจะไปสอนอะไรอ่ะพี่เอ๋จะไปถอนอะไร หมอลอยน้ำมาเร็ว
เอาไป
หมอลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอน
ถอนจริง
ๆหมอนเอา
หมอลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอน
ลอยน้ำมาว่ายน้ำไป ถอยหมอน
เดี๋ยวหนี วิ่งหนี
โอ้โหพูดอย่างนี้ก็พูดที่บ้านเถอะ
วิ่งหนีวิ่ง หมอลอยน้ำมาว่ายน้ำไป ถอยมา
ลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอน เอาโฟกัสดีกว่าตลกกว่านะ
อะไร
พูดว่าหนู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 
20 รอบ
20 รอบ
หนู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 ครบยัง
แมวกลัวอะไร
แมวก็กลัวหนู
แมวก็กลัวหนูด้วย อะไรแมวก็กลัวหนูดิ
แมวไม่พี่กลัวหนู
เคยเห็นป่ะแมวตัวเล็กหนูตัวใหญ่อะ ไม่เคยเห็นเหรอ ไอ้หนูที่เป็นตัวใหญ่ๆแมวเพิ่งเกิดอ่ะเอาที่สบายใจแล้วกัน
มาติดตามการซ้อมใหญ่สัปดาห์ที่ 3 ของ 12 นักล่าฝัน โชว์ใครจะล่ม โชว์ใครจะรุ่ง ต้องติดตาม